ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางก็มาทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ ให้เด่นอยู่ที่เจ็ดกับเก้านะครับ ก็มาเด้งๆนะครับเมื่อวานเก็บแตกสามตัวนะครับ สำหรับเก้านะก็มาเก้าสามนะครับ ในรอบเฉพาะกิจตัวเด่นตัวเน้นนะครับ แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ ในรอบปกติหรือว่านอยรัฐบาลนะครับ แล้วก็เก้าหนึ่งนะครับ ในนอย วี ไอ พี นะครับพอเข้าเด้งๆก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้อง ที่มีความโชคดีนะครับ แล้วก็เข้ากันเบิ้ลสองสองนะครับ ในรอบอ่าพิเศษนะครับ ก็ถือว่าปังมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดศูนย์กับสองนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่นศูนย์นะครับก็จะมีศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดนะครับสำหรับเด่นศูนย์สำหรับเด่นสองนะครับก็จะมีศูนย์สอง สองหนึ่ง สามสองแล้วก็สี่สองนะครับสำหรับเด่นสองนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุดนะครับผมสามตัวเมื่อวานเก็บเข้าโต๊ดนะครับให้หนึ่งศูนย์เก้าออกแปดเก้าหนึ่งแต้มเดียวนะครับก็จะมีอยู่ที่สี่ศูนย์สอง สองสามสี่ สองศูนย์แปดนะครับสำหรับสามตัวนะครับสำหรับนะครับชุดรองนะครับก็จะมีแปดสองหกแล้วก็เจ็ดสามสองนะครับ สำหรับแนวทางนะครับสำหรับเบิ้ลเมื่อวานเข้าสองสองนะครับวันนี้ก็จะมีอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ สองสอง หนึ่งหนึ่ง สี่สี่นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ